กฏแห่งกรรม เรื่อง โลกนี้โลกหน้ามีจริงหรือ คนบางคนอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไป นรกสวรรค์มีหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีไม่มีไม่รู้ละ แต่ความตายยังมีอยู่แน่ๆ เมื่อความตายมีอยู่แล้ว จะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ถ้าบอกว่านรกสวรรค์ไม่มี ก็เท่ากับว่าทุกคนเป็นศูนย์หมดไปเลยใช่ไหม การเกิดขึ้นมาใหม่ไม่มีใช่ไหม โลกหน้าก็ไม่มีโลกนี้ก็ไม่มีใช่ไหม หรือมีแต่โลกนี้โลกหน้าไม่มีใช่ไหม เท่ากับว่าถ้าโลกหน้าไม่มีเนี่ย คนที่ทำความดีหรือคนที่ทำความชั่ว ก็ต้องไม่มีผลอะไรด้วยสิ ก็เท่ากับกรรมไม่มีเพราะกรรมไม่ส่งผล คนนี้ทำชั่วทำร้ายสัตว์ตลอดชีวิต คนนี้ทำดีตลอดชีวิตก็ไม่ส่งผลอะไรนะสิ เพราะปลายทางเหมือนกัน คือจบศูนย์เหมือนกันง่ายดี ปลายทางเท่ากับคนที่ทำดีก็เท่ากับคนที่ทำความชั่วก็เท่ากัน พระพุทธองค์เคยตรัสบอกว่า คนที่ไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีเนี่ย จิตของเขาผู้นั้นมักจะน้อมไปในทางที่จะทำแต่ความชั่วคือจิตเป็นอกุศลเต็มที่ เขาจะทำร้ายใครก็ได้ขโมยของใครก็ได้ ทำอกุศลขนาดไหนก็ได้เพราะปลายทางเหมือนกันคือศูนย์จริงไหมล่ะ ปลายทางจบที่สุญญตาเหมือนกันนั่นแหละ กลับไม่ส่งผล โลกหน้าไม่มี ดับไปแล้วจบกันที่ศูนย์ชีวิตนี้คือมีชีวิตเดียว คิดดีๆนะว่าใช่หรือไม่ ความเชื่อในเรื่องของโลกหน้าโลกนี้ บุคคลในโลกนี้มีความเชื่อที่หลายหลากมากมาย ตามท้องถิ่นที่อยู่อาศัยของตนตามวัฒนธรรมหรือตามคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือในแต่ละประเทศ ทำให้เกิดความคิดคำพูดและการกระทำที่แตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะ ความเชื่อในเรื่องของโลกนี้โลกหน้าที่กำลังจะศึกษากันอยู่นี้ มีบางคนไม่เชื่อโลกนี้โลกหน้ามีจริง ซึ่งความเชื่อเหล่านี้มีผลต่อความคิดคำพูดและการกระทำ ของบุคคลนั้นๆความเชื่อเหล่านี้ ได้สืบทอดกันมานานนับพันพันปี ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะบังเกิดขึ้นเสียอีกหรือเมื่อพระองค์บังเกิดขึ้นมาแล้ว คำสอนเรื่องโลกนี้โลกหน้าไม่มีก็ยังคงมีอยู่ และได้รับการปลูกฝังจากบรรดาเจ้าลัทธิต่างๆ ศาสดาของศาสนาต่างๆ ไปยังเหล่าลูกศิษย์ของตนเองอย่างกว้างขวางต่อเนื่อง แม้ในปัจจุบันนี้ ความเชื่อในเรื่องเหล่านี้ก็ยังคงมีอยู่ ในสมัยพุทธกาล ครั้นเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงรู้แจ้งในสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริง ทรงมองเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์โลกนี้ ทำให้พระองค์ทรงทราบว่า ความเชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้าไม่มีนั้น เป็นความเห็นผิดจากกฎธรรมชาติที่พระองค์ทรงค้นพบ ความเห็นผิดนี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ ดังนั้น นักศึกษาทั้งหลายจึงควรทำการศึกษาเรื่องโลกนี้โลกหน้า ให้เข้าใจเสียก่อนว่ามีจริงหรือไม่ ถ้าหากไม่เชื่อแล้ว จะเกิดผลดีและผลเสียอย่างไร ถ้าเราไม่เชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีจริงแล้ว วิชาจักรวาลวิทยาจำเป็นต้องศึกษาหรือไม่ เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องด้วยโลกใบนี้ และส่งผลไปยังโลกหน้าอีกด้วย การพิจารณาเหตุผลเรื่องโลกนี้โลกหน้ามีจริงหรือไม่ ความเชื่อในเรื่องโลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี เป็นความเชื่อดั้งเดิมที่มีมาหลายยุคหลายสมัย และยังคงจะมีสืบต่อไป ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่ได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพระพุทธองค์ทรงสอนให้เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้าว่ามีอยู่จริง พูดง่ายๆคือตายแล้วไม่สูญเป็นการยืนยันว่า ความดีความชั่วที่ทำเอาไว้ไม่ได้จบสิ้นแค่เพียงชาตินี้ แต่ยังตามไปให้ผลข้ามภพข้ามชาติอีกด้วย โลกหน้ามีจริงเป็นการยืนยันว่า เมื่อร่างกายนี้ดับไปแล้วต้องมีการเกิดขึ้นมาใหม่ตราบใดที่ยังไม่หมดกิเลส ส่วนจะเกิดมาเป็นอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เรามีวิธีการพิจารณาว่าโลกนี้โลกหน้ามีจริงหรือไม่ดังนี้ ในกรณีที่หนึ่งเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามีจริง พิจารณาในลักษณะที่เป็นตรรกศาสตร์ แต่ถ้าหากว่าคนเราตายแล้วสูญนั้นย่อมหมายความว่าการที่คนเราเกิดมาชาตินี้ก็น่าจะเป็นชาติแรก เพราะชาติที่แล้วไม่มี หากเราเกิดมาชาติแรกจริงๆ คนที่เป็นคู่แฝดกัน ก็น่าจะต้องเหมือนกันทุกประการทั้งรูปร่างหน้าตาอุปนิสัยใจคอเพราะมาจากเบ้าหลอมเดียวกัน แต่ปรากฏว่าคลอดออกมาแล้วกลับไม่เหมือนกัน ถามว่าเพราะเหตุใด ทั้งๆที่เป็นพี่เป็นน้องกัน เกิดมาจากพ่อแม่เดียวกัน แต่ไม่เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าเชื่อว่าชาติที่แล้วไม่มี ก็จะตอบคำถามนี้ได้ไม่ชัดเจนนัก แต่ถ้าเชื่อว่าชาติที่แล้วมี ถ้าอย่างนั้นก็สามารถตอบได้ว่า เป็นเพราะบุญและบาปที่ตนกระทำเอาไว้ในอดีตต่างกัน ดังพุทธพจน์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสกับสุภมานพโตเทยบุตรถึงเหตุแห่งความชั่วหรือประณีตที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคล ในจุลกรรมวิภังคสูตรความว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ สรุปว่าคนที่เกิดมาแตกต่างกันนั้น เพราะอำนาจแห่งการกระทำด้วยกายวาจาและใจของตนในอดีต ดังนั้นชาตินี้แม้จะเกิดมาเป็นแฝดกัน มีพ่อแม่เดียวกัน จึงไม่เหมือนกันด้วยเหตุผลดังกล่าว ก็แสดงได้ว่าโลกนี้มีโลกหน้าก็มีอยู่จริง กรณีที่สองไม่เชื่อว่ามีจริง พิจารณาในลักษณะเป็นการป้องกันไว้ก่อน การที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นถึงความมีโลกนี้และโลกหน้านั้น เพราะถ้าเชื่อว่าตายแล้วสูญ คนจะไม่ทำความดี หรือใช้ชีวิตให้สูญเปล่าไปกับเรื่องที่ไร้สาระ ไม่เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ไม่ทำให้เกิดกุศลใดๆ เพราะเขาไม่รู้ว่าจะทำไปทำไม ในเมื่อตายแล้วสูญ เมื่อไม่ทำความดี แม้มีชีวิตอยู่ก็เดือดร้อน เพราะความชั่วที่ตนกระทำไว้ส่งผล สมมุติว่า ถ้าเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้าไม่มี คือเชื่อว่าตายแล้วสูญจริง เมื่อเขาทำชั่วลงไปในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้ เขาก็เดือดร้อน ถูกผู้รู้ติเตียนว่าเป็นคนชั่ว หรือถ้าโลกหน้าโลกนี้มีจริง เมื่อตายไปแล้วก็ยิ่งเดือดร้อนกว่า ต้องไปอบายทุกขติวินิบาตนรก มีทุกข์ทรมานมากมาย แต่ถ้าเชื่อว่าโลกนี้โลกหน้ามี เขาก็จะตั้งใจทำแต่ความดี เมื่อมีชีวิตอยู่ ก็มีความสุข ตนเองก็ติเตียนตนเองไม่ได้ ผู้รู้ก็สรรเสริญว่าเป็นคนดี เมื่อดับไปแล้ว ถ้าโลกหน้าไม่มีจริงๆ ก็ไม่เสียหายอะไรนี่ แต่ถ้ามีอยู่จริง ก็จะได้รับผลเป็นความสุขยิ่งๆขึ้นไปอีก การพิจารณาในเรื่องโลกนี้โลกหน้าที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในขั้นพื้นฐานให้ตรงกันเสียก่อน ถ้าศึกษา แล้วมีความเชื่ออยู่แล้ว ก็จะได้ตั้งใจศึกษาอย่างเต็มที่ต่อไป แต่ถ้าไม่เชื่ออย่างน้อยก็เป็นประโยชน์ เพราะเชื่อแล้วไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแต่อย่างใด มีแต่ได้รับประโยชน์ จะได้ศึกษาหาความจริงของโลกและจักรวาลอีกทัศนะหนึ่งก็ได้ ในครั้งพุทธกาลก็มีการโต้เถียงกันในเรื่องแบบนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้ฟังว่า คนที่ไม่เชื่อว่าโลกหน้ามี พวกคนเหล่านี้มักจะมีจิตคล้อยไปในทางอกุศล มักมีความเห็นแก่ตัว มีความโลภอยากทำอะไรที่ผิดศีลธรรมก็ทำได้หมด ดังนั้น โลกนี้จะวุ่นวายด้วยอกุศล จะเจริญทั่วโลกเลยทีเดียว ถ้าคนไม่เชื่อว่าโลกหน้ามี และรับรองว่าปัจจุบันเขาต้องอยู่เป็นทุกข์แน่ เพราะจะเกิดการเบียดเบียนกันและกันนั่นแหละ ถ้าโลกหน้าไม่มีอย่างที่เขาคิดกัน เขาก็จะรวยด้วยทุกข์ทั้งในปัจจุบัน และมีความทุกข์ในสัมปรายภพอีกด้วย คำว่าสัมปรายภพแปลว่าภพที่ไปในเบื้องหน้า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัมปรายิกภพ สัมปรายภพหมายถึงภพหน้าชาติหน้าหรือโลกหน้า อันเป็นที่มนุษย์และสัตว์ไปเกิดใหม่ หลังจากได้ดับสูญไป มีความหมายเช่นเดียวกับคำว่าปรโลก โลกหน้าสัมปรายภพ นิยมพูดและเขียนพร้อมกับความหมายไปพร้อมๆกันเช่น ด้วยอำนาจบุญกุศลที่กระผมได้ทำในวันนี้ ขอให้ท่านมีความสุขในสัมปรายภพภายภาคหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด พวกที่เชื่อว่าโลกหน้ามี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า พวกนี้ก็จะเชื่อว่ากรรมมี ผลกรรมส่งผล ทำดีมีผล ทำชั่วมีผล โลกหน้ามี บุคคลเหล่านี้จะมีจิตที่คล้อยไปในทางกุศล เป็นไปในทางบุญทางกุศลมากกว่า เมื่อทำกุศลมากๆขึ้นในปัจจุบัน ก็จะได้รับความสุข ได้รับความสุขแน่นอน เพราะจะไม่มีการเบียดเบียนกัน จะไม่ทำร้ายกัน ไม่ขโมยของกัน จะไม่โกหก ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่เบียดเบียนใคร ปัจจุบันก็อยู่เป็นสุขอยู่แล้ว และถ้าไปในปรโลกหน้า ก็มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่มีความสุขแต่ในปัจจุบันอย่างเดียวเท่านั้น แต่ถ้าโลกหน้ามีขึ้นในวันพรุ่งนี้ล่ะ ก็เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ทันที เป็นธรรมดาแบบโล่งๆโปร่งๆสบายๆ นั่นแหละ เห็นไหม แต่ถ้าเราทำสมาธิเจริญวิปัสสนาได้ถึงขั้นหนึ่ง สามารถมีญาณหยั่งรู้ได้ เราก็จะเห็นโลกนี้และโลกหน้าเป็นปัจจัยต่างๆของตัวตนเองอย่างนี้แหละ คำว่าสังโยชน์เป็นเรื่องของหลักการเรื่องหนึ่งที่พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนไว้ค่อนข้างมากมาย เพราะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเรานั้น ต้องติดอยู่ในสังสารวัฏอยู่ในระบบของการเกิดแก่เจ็บและตาย สังโยชน์หมายถึงเครื่องพัวพันเครื่องผูกรัด หมายเอากิเลสที่ผูกคนไว้กับสังสารวัฏ มีด้วยกัน10 อย่าง พระอริยบุคคลเมื่อละสังโยชน์ได้เป็นลำดับจนหมดก็เป็นพระอรหันต์นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ